สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับ จาก รายการ พระคำจากสวนสดใหม่ทุกวัน วันนี้ก็นำพระธรรมมัทธิวบทที่สิบเก้า ข้อที่ ยี่สิบหก มีความว่าพระเยซูทอดพระเนตรดูพวกสาวก และตรัสว่า ฝ่ายมนุษย์ ก็เหลือกำลังที่จะทำได้ แต่พระเจ้าทรงกระทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่ง พระธรรมตอนนี้สืบเนื่องมาตั้งแต่ข้อที่สิบหก เพราะเหตุการณ์ก็คือมีชายคนหนึ่งมาหาพระเยซูและปรารถนาจะได้รับความรอด พระเยซูก็ถามเขาว่าท่านได้ทำตามธรรมบัญญัติทุกประการไหมเขาบอกทำแล้วนะ แล้วพระเยซูก็บอกว่า ถ้าอย่างนั้นนะให้ท่านไปขายทรัพย์สินทั้งหมดแล้วแจกคนยากคนจน ชายคนนั้นรู้สึกผิดหวังมากก็เดินหนีไป แล้วพระเยซูก็นำเหตุการณ์นี้มาสอนสาวกว่า อูฐนะจะรอดรูเข็ม ก็ยัง ง่ายกว่าคนมั่งมีจะเข้าในแผ่นดินสวรรค์ โอ้เมื่อสาวกฟังอย่างนั้นแล้วก็รู้ว่า โอ้แล้วจะรอดได้ยังไงอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเราจะรอดได้อย่างไรล่ะ มันจึงที่มาของข้อที่ยี่สิบหก ที่พระเยซูตอบคำถามของสาวกว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า พระเยซูใช้คำนี้เลยนะครับ ฝ่ายมนุษย์ก็เหลือกำลังที่จะทำได้ แต่พระเจ้าทรงกระทำให้สำเร็จ ได้ทุกสิ่ง พระเยซูคริสต์กำลังดึงใจของสาวกว่าความรอดเรื่องความรอดมันไม่ได้เกิดจากการประพฤติหรือการกระทำของมนุษย์ แต่ความรอด เกิดจาก พระคุณความรักของพระเจ้า ความรอดจะเกิดขึ้นได้ก็คือความเชื่อ ที่เชื่อว่าพระเยซูคริสต์คือองค์ผู้เป็นเจ้าเสด็จเข้ามาในโลกนี้ ยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อรับโทษบาปแทนมนุษย์ทุกคนความรอดเกิดจากความเชื่อไม่ใช่เกิดจากการกระทำ ใดๆของมนุษย์ นี่คือ ความหมายของพระธรรมตอนนี้นะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องก็จะเห็นแต่พระคุณความรักของพระเจ้าว่าความรอดที่เราทั้งหลายได้รับนั้นไม่ได้เกิดจากตัวตนของเราเลยแต่เกิดจากพระคุณความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราทั้งหลาย ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆท่านในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ